แม้ว่าสมมติว่าเราโควิดเรียบร้อยจัดการได้มีวัคซีนมียาแก้เรียบร้อยแล้วเนี่ยวงการ การแสดงสินค้าเนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิม ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยคงต้องพูดแทนทีมงาน ก็จริงๆแล้วทุกคนก็ยังทำงานปกติ เรื่องโควิดเองเนี่ยก็คิดว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีใครพูดถึงก็ยังมีการตั้งเป้าการมีการดูว่าเราจะเติบโตในแต่ละงานของเราเนี่ยยังไง แน่นอนงานเราใหญ่อยู่แล้ว แต่เราก็ยังไม่หยุดนะคะเราก็ยังมีการทำงานอย่างเข้มข้นมากเราก็มีการเตรียมงานว่าเราจะทำยังไงให้งานที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย น่าสนใจมากขึ้น เข้ามารับงานนี้ก็จริงมาพร้อมๆกับโควิดเลยนะคะ ก็ช่วงเดือนกุมภานะคะ ตอนนั้นเข้ามาก็โควิดก็เริ่มค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนั้นเราก็เริ่มคุยกันแล้วว่าเอ๊ะแล้วแผน 2 เราจะเป็นยังไงนะคะ แผน 3 เราจะเป็นยังไง ตอนนั้นเนี่ยเรียนตามตรงว่าทุกๆคนก็ยังค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดีหน่อยนะคะบอกโอเคนะแล้วก็เตรียมความพร้อมในแง่ของสุขอนามัยอะไรคงต้องมีการทำงานเยอะขึ้น แต่เราคงไม่ถึงขั้นต้องเลื่อนงาน เหตุการณ์นี้มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าทำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มคิดไกลไปเรื่อยคิดใหม่นะคะ รู้เลยว่าต่อไปนี้เนี่ยทุกอย่างมันจะไม่เหมือนเดิม ถามว่ากดดันไหม ดิฉันมั่นใจว่าทุกคนกดดันกันหมด ที่เขากดดันเราเพราะว่าตัวเขาเองก็ได้รับความกดดันมาอีกทีหนึ่ง เราโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่า เราเนี่ยทำงานกับ partner ทุกๆส่วนเนี่ยเราทำงานด้วยกันด้วยดี เราเองกับไบเทคเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำงานกันมาเป็น 10 ปีเกิน 10 ปี ฉะนั้นเนี่ยพอเรามีปัญหาหรือมีโจทย์พวกนี้เนี่ยการกดดันซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็เลยแปลเปลี่ยนว่างั้นเรามาทำงานซึ่งกันและกัน ฉันมั่นใจมากนะคะ เพราะว่ามีการคุยกันเยอะมากในวงการ Exhibition นะคะ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะคะ ทั่วโลกเลยเนี่ย Association ของต่างชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็น UFI หรือหลายๆหลายๆ Association ที่เรารู้จักกันเนี่ย ทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดนะคะ ว่ายังไงซะวงการการจัดงานนิทรรศการ Exhibition เนี่ยก็ยังอยู่ การเจอกันบนหน้าจอเนี่ย Virtual เนี่ยก็มีข้อดีของเขานะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเจอกันหน้าจอเนี่ยยังไม่เหมือนกับเจอกันต่อหน้านะคะ เพราะว่าการเจอกันต่อหน้าเนี่ยมีประโยชน์หลาย ๆ อย่างที่อย่างอื่นทดแทนไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะได้มาเห็นสินค้าของจริงนะคะ ไม่ว่าจะได้มาเจอคู่ค้าตัวจริง ฉะนั้นเนี่ยวงการ Exhibition เนี่ยเรามั่นใจมากว่าจะเป็นวงการที่เจริญเติบโตต่อไป แล้วก็ไม่ตายไปจากโลกนี้นะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยไอเดียที่ใช้ ออนไลน์มาผสมออฟไลน์นะคะหรือเราเรียกว่าไฮบริดเป็นไอเดียที่ทางเราเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ก่อนโควิดอีก เพียงแต่ว่าโควิดเนี่ยถือว่าเป็นตัวเร่งเลยทำให้เราต้องเข็นทุกอย่างที่เรา plan ไว้ในอนาคตเนี่ยออกมาให้เร็วขึ้น แทนที่เราจะวิ่งเหยาะๆแล้วก็วิ่งเรียกได้วิ่ง sprint เลยวิ่ง100 เมตรเร็วขึ้นนะคะบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่เรา partner ด้วยที่มาช่วยให้เราจัด ส่วนที่เป็น virtual platform เนี่ย ก็มีบริษัทที่น่าสนใจเยอะมาก เราโชคดีที่เราเป็น global company นะคะเราบริษัทแม่เราอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะแล้วเราก็มีการจัดแพลตฟอร์ม virtual exhibition เนี่ยทั่วโลกเลย เราก็มีการแชร์ best practice นะคะการแชร์ว่าเอ้ยทำอันนี้ work อันนั้นไม่ work นะคะแล้วเราก็มีโอกาสเลือก มีโอกาสทดลอง มีโอกาสทำอะไรทำให้เรามีประสบการณ์ที่ มากกว่าเราทำจริงเอง เพราะว่าเรามีเครือข่ายของเราทั่วโลก ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราหยิบมา จัดในงานของ METALEX ปีนี้เนี่ยเราได้เรียกได้ว่า the best ของvirtual platform มาเลย แต่ virtual exhibition ของ Retradex ปีนี้เนี่ยเราเปิดตัวในงาน METALEX ของเราเนี่ยเราเป็น virtual exhibition ที่เรามั่นใจว่าเราไม่เหมือนคนอื่น เรามีเรื่องของนวัตกรรม matchmaking นะคะเรามี AI เนี่ยที่มีอัลกอริทึมเนี่ยที่เขาสามารถเรียนรู้ได้นะคะจากพฤติกรรมของผู้ที่มาเยี่ยมชม เขารู้ว่าเอ๊ะผู้ซื้อรายนี้เนี่ยคลิกดูบริษัทประเภทไหน หรือคลิกดูสินค้าประเภทไหน แล้วเขาก็จะสามารถแนะนำผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยได้มาเจอกันอย่างตรงเป้าหมายทั้งสองฝ่าย อันนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เรามั่นใจว่าเราเป็นตัวกลางทำให้เกิดการ ซื้อขายกันนะคะ ผู้ซื้อและผู้ขายได้มาเจอกันในแพลตฟอร์มของเราค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เราก็ตอบโจทย์ในแง่ของธีมงานของงาน METALEX ปี 2020 นี้นะก็คือ Shaping a Brighter Tomorrow.